กที่สอบเข้ารอบนี้ จะต้องผ่านการปฐมนิเทศ เพื่อจะรู้ห้าวันนะคะห้าวันคุณบอกห้าวันรู้อะไรบ้างห้าวันก็รู้สิ่งที่ควรรู้ว่ากฎหมายท้องถิ่น มีอะไรบ้างที่คุณต้องรู้ การทำงานในท้องถิ่นใครเป็นนายใครเป็นหนึ่งใครเป็นสองทำอย่างไร นะคะการที่คุณจะรักษาสิทธิ์ตัวเองการลาการเบิกมีอะไรบ้าง ความรู้ในหน้าที่คุณมีอะไรที่คุณต้องชัดเจน นะคะนี่คือสิ่งที่ ผู้รับการประถมนิเทศต้องรู้ตรงนี้ ซึ่งกอถอผ่านแล้วแล้วทำไมล่ะทำไมต้องไปอบรมที่สถาบัน อบรมที่โรงแรมไม่ได้หรือ เอส ดี Avenue เนี่ยอบรมเยอะแยะ ทำไมไม่ให้พวกปฐมนิเทศไปอบรมดิฉันบอกไม่ได้ ในฐานะที่ดิฉันเสนอโครงการนี้ ทำไมล่ะคะ นายอำเภอ สอบเข้าโรงเรียนนายอำเภอ ทำไมต้องอบรมที่สถาบันเขาล่ะ เพราะเขาจะได้พูดได้ว่าเขาเป็นนักเรียนนายอำเภอรุ่นที่เท่าไหร่ เมื่อกี้ท่านอธิบดี ก็ยังมีพิธีกร นำเสนอว่าท่านเป็นนักเรียนนายอำเภอรุ่นที่เท่าไหร่ นี่คือความภาคภูมิใจ ของเราปกครอง แล้วทำไมท้องถิ่นมันต่ำต้อยด้อยค่าตรงไหนที่มันจะภาคภูมิใจไม่ได้ มันต้องภาคภูมิใจได้ว่า เขาเป็นข้าราชการท้องถิ่น อบรมปฐมนิเทศรุ่นที่เท่าไหร่ มีพวกคือใครบ้าง ต้องอบรมที่สถาบันเท่านั้น นะคะเพราะฉะนั้นปัจจุบัน ผ่านเรียบร้อยแล้วเรื่องนี้กอถอผ่านแล้วอนุมัติแล้วสถาบันรับรู้แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นการปฐมนิเทศชุดแรกก็จะเริ่มขึ้นเมื่อบรรจุข้าราชการเหล่านี้ไปเรียบร้อยแล้วส่วนพวกเราก็จะมีการพัฒนาตามมาเรื่อยๆเพื่ออะไรคะเพื่อ ข้อสุดท้ายของเรา หลังจากเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วสิ่งที่พวกเราจะได้รับจากการเป็นแท่ง หนึ่ง ต้องได้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่าเดิม คุณเป็น ซี คุณได้อะไรบ้าง คุณเป็นแท่งคุณต้องได้สิ่งนั้นหรือมากกว่า สอง คุณต้องพัฒนาตัวเองให้ได้รับการ ก้าวหน้า ในสายงานของคุณ คุณต้องทันสมัย คุณต้องได้ประโยชน์ นะคะ และ คุณต้องได้รับการพัฒนาอย่างเป็นระบบนี่คือประโยชน์ส่วนข้อสุดท้ายเป้าหมายล่ะ เรา เติบโตแล้ว พัฒนาแล้วเงินได้แล้ว สุดท้ายอย่าลืมนะคะเรียนพูดที่ไหนเรียนต้องพูดเรื่องนี้ เป้าหมายสุดท้ายคือประชาชน คุณต้องไม่ลืมเพราะเราคนท้องถิ่น เงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ มาจากภาษีประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆคุณต้องหันไปดูประชาชนเป็นหลักต่อไปการประเมินสมรรถนะของคุณอย่าลืมว่าบริการเป็นเลิศ นายกทุกท่าน อาสาประชาชนเข้ามา สิ่งที่ท่านต้องการ คือพัฒนาท้องถิ่นตรงนั้นดูแลประชาชนตรงนั้น ให้มีสวัสดิภาพ ให้มีความปลอดภัย ให้ได้รับการดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตซึ่งงานทั้งหมดเป็นงานของเทศบาลทั้งสิ้น ในฐานะคุณเป็นปลัดเทศบาล คุณต้องนำเรื่องเหล่านี้ไปประชุมบอกลูกน้องคุณ ว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงแล้วเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง ถ้าคุณยังเช้าชามเย็นชามคุณยังไม่ดูแลคุณยังไม่พัฒนาคุณยังทำงานร่วมกับ ผู้บริหารท้องถิ่นไม่ได้การเติบโตในอนาคตยากค่ะ ต่อไปทุกวันนี้ฉันเป็นกรรมการประเมิน สี่เก้า ทุกตำแหน่ง อบจอบตเทศบาล เกณฑ์ประเมินตรงนี้จะเปลี่ยน หมด นะคะมันก็คงไม่ง่ายเหมือนปลัดเทศบาลบางท่านที่ท่านได้สี่เก้าแล้วจากการประเมินเกณฑ์เก่าท่านก็นั่งยิ้มสบายอารมณ์นะคะแต่ต่อไปไม่ใช่ ท่านก็ต้องถูกประเมินเรื่องความดีความชอบ จากเกณฑ์เหล่านี้ที่ฉันได้นำเรียนไปฉันก็คงจะต้องเอ่อเรียนให้ท่านทราบว่าทั้งหมดคือความตั้งใจที่อยากจะให้น้องๆชาวเทศบาลได้รับรู้ เรียนยังรอวันอยู่ว่าเมื่อไหร่เทศบาลจะจัดเพราะเรียนเคยไปบรรยายให้อบจหลายแห่งให้อบตหลายแห่งแต่เทศบาลยังเลยทำไมล่ะคะเพราะเรียนมาจากเทศบาลเรียนไม่อยากให้เทศบาลรู้อะไรทีหลัง เทศบาลต้องนำหน้าเพราะเทศบาลเกิดก่อน เป็นองค์กรเก่าแก่สุดตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าสุขาภิบาลท่าฉลอม เกิดขึ้นเทศบาลก็เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าปลัดเทศบาล ต้องเป็นปลัดที่ ทันสมัย ก้าวหน้า พัฒนาอยู่เสมอค่ะทั้งหมดนี้ดิฉันฝากกับน้องๆและฝากท่านนายกทุกท่านนะคะพวกเราชาวท้องถิ่นเราจะเดินไปกับท่านนายกทุกท่าน นะคะเราจะก้าวเดินเพื่อพัฒนาท้องถิ่นไปด้วยกันจะดูแลประชาชนกับท่านไปด้วยกันเห็นเชื่อว่าปลัดเทศบาลเป็นปลัดที่มีคุณค่า และมีความสามารถอย่างยิ่งค่ะขอบคุณสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ